ตอนที่ 81 แชมป์เทพการทำอาหาร หลังจากการออกอากาศปิงว่านกลับบ้านและพบพัสดุหลายชิ้นในห้องนั่งเล่นที่บรรจุสิ่งของสำหรับเลี้ยงเด็กของเซียวเหนียน คุณกลับมาแล้ว แม่ฟางกล่าว คุณซื้ออะไรมา มีมากมายมาที่นี่ ปิงว่านตอบว่า ทั้งหมดสำหรับสถานรับเลี้ยงเด็กของเซียวเหนียนครับ เขาจำได้ว่าต้องได้รับสิ่งเหล่านี้หลังจากที่เกิงเล่ยถามเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ตอนที่เธอกำลังดูเสื้อผ้าสำหรับเสี่ยวเหนียน เขาเลือกสินค้าบางชิ้นทางออนไลน์แต่ไม่ไว้วางใจคุณภาพดังนั้นเขาจึงมอบข้อมูลจำเพาะและรูปภาพให้กับฟางเย่เพื่อการจัดซื้อแบบกำหนดเอง สำหรับลูกชายของเขาสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้นที่จะทำได้ฟางเย่มีสินค้าสั่งทำพิเศษซึ่งใช้เวลาพอสมควรและเพิ่งมาถึง แม่ฟางถามว่าคุณจัดห้องไหน ปิงว่านชี้ขึ้นไปชั้นบนแล้วพูดว่าห้องข้างๆเรามีของของเสี่ยวเหนียนอยู่ที่นั่นแล้วครับ เมื่อได้ยินเช่นนี้คุณแม่ฟางก็รู้สึกปลาบปลื้มใจนั่นหมายความว่าหลานชายของพวกเขาจะอาศัยอยู่กับพวกเขาก่อนหน้านี้เธอเคยคิดว่าทั้งคู่จะย้ายออกไปด้วยตัวเองปิงว่านและฟางเย่วางแผนที่จะอยู่ในบ้านบรรพบุรุษในตอนแรกในฐานะพ่อแม่มือใหม่พวกเขาอาจต้องการความช่วยเหลือจากผู้เฒ่าในการดูแลเสี่ยวเหนียน ต่อมาได้พิจารณาซื้อบ้านใกล้เคียงด้วยวิธีนี้เสี่ยวเหนียนสามารถไปเยี่ยมปู่ย่าตายายของเขาได้ตลอดเวลาและทั้งคู่อาจมีช่วงเวลาส่วนตัวโดยทิ้งเด็กไว้ที่บ้านบรรพบุรุษ ปิงว่านแกะกล่องอย่างตื่นเต้นห้องหนึ่งมีหมอนอิงสีสันสดใสอีกห้องหนึ่งมีวอลเปเปอร์สีฟ้าอ่อนลายดาวโคมไฟติดผนังดอกทานตะวันและผ้าม่านธีมการ์ตูน ปิงว่านตะโกนเรียกฟางเย่ว่าที่รักคุณช่วยผมย้ายสิ่งเหล่านี้ขึ้นไปชั้นบนได้ไหมผมอยากจะเริ่มตกแต่งตอนนี้เลย ฟางเย่ตอบว่ากินข้าวกันก่อนคุณไม่หิวเหรอ ระหว่างทางกลับเขาเอาแต่บอกว่าอยากกินหมูตุ๋นแต่ตอนนี้ลืมไปหมดแล้ว ปิงว่านพูดว่าใช่ผมหิวแล้วไปกินข้าวกันเถอะ แม่บ้านมักขอคำแนะนำในการทำอาหารจากปิงว่านตอนนี้อาหารของเธอรสชาติค่อนข้างดี ไก่เกาลัดที่มีเนื้อนุ่มและเกาลัดเหนียวหวานกุ้งตุ๋นสีแดงสดเนื้อแน่น ปิงว่านทานอาหารอย่างอร็ดอร่อยโดยลืมความคับข้องใจที่ไม่สามารถกินอาหารที่เขาทำในรายการได้ หลังอาหารกลางวันเขาก็งีบหลับจากนั้นก็ตื่นขึ้นมาตกแต่งห้องของลูกน้อยกับฟางเย่เขาพยายามใช้มันแต่ภายใน3 นาทีเห็นได้ชัดว่าเขาล้มเหลว ฟองอากาศเต็มไปหมดทำยังไงดีปิงว่านมองฟางเย่อย่างช่วยไม่ได้ แต่ฟางเย่ก็ไม่ได้เก่งเรื่องการตกแต่งมากนัก หลังจากพยายามไม่กี่ครั้งเขาก็พูดอย่างใจเย็นว่างานบางอย่างเป็นหน้าที่ของมืออาชีพที่ดีที่สุดเราควรหาคนที่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ ปิงว่านฟังดูผิดหวังแต่ผมก็อยากทำเอง ในท้ายที่สุดพวกเขาจ้างมัณฑนากรมืออาชีพมาจัดการวอลเปอร์ติดตั้งไฟใหม่และติดผ้าม่าน เหลือเพียงงานที่เรียบง่ายกว่าสำหรับปิงว่าน ปิงว่านติดแผ่นฟองน้ำไว้ที่ด้านล่างของผนังเพื่อให้แน่ใจว่าสูงได้1 เมตรเพื่อปกป้องเด็กจากการกระแทก พื้นปูด้วยกระเบื้องฟองน้ำเนื้อแข็งสีสันสดใสเหมาะสำหรับเด็กที่อาจทำของเหลวหกใส่พวกมันบุนวมมากกว่าพรมทำให้เจ็บปวดน้อยลงหากเด็กล้มลงและทำความสะอาดได้ง่ายกว่า ปิงว่านได้เรียนรู้เคล็ดลับอันมีค่าเหล่านี้จากกลุ่มการเลี้ยงดูบุตรออนไลน์ที่เขาเข้าร่วม ปิงว่านไม่สามารถก้มลงง่ายๆได้ดังนั้นฟางเย่จึงทำงานส่วนใหญ่ในการปูกระเบื้อง เมื่อเสร็จแล้วปิงว่านก็สั่งให้ฟางเย่ว่าจะวางสิ่งของชิ้นใหญ่ไว้ที่ใดโซฟาตัวเล็กๆควรวางไว้ตรงมุมตะวันออกเฉียงใต้และเปลของทารกจะดูดีกว่าตรงนี้ หลังจากเลิกงานไปหลายชั่วโมงทุกอย่างก็เข้าที่ปิงว่านยืนวางมือบนสะโพกสำรวจห้องอย่างภาคภูมิใจผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าผมมีความสามารถพิเศษในการออกแบบตกแต่งภายใน ฟางเย่เขามองไม่เห็นทักษะพิเศษที่จำเป็นในการติดแผ่นอิเล็กโทรดบนผนัง มองอะไรแบบนั้นปิงว่านสังเกตเห็นการแสดงออกที่ค่อนข้างโกรธเคืองของฟางเย่และบีบแขนของเขาด้วยความขุ่นเคืองเยาะเย้ย ฟางเย่ดึงเขาเข้ามาในอ้อมแขนและชมอย่างไม่เต็มใจว่าใช่แล้วคุณเก่งที่สุด ปิงว่านหัวเราะเบาๆนั่นไม่จริงใจเลยชมผมอีกครั้งและให้แน่ใจว่ามันจริงใจและเกินร้อยคำพูด โชคดีที่ในขณะนั้นโทรศัพท์ของปิงว่านดังขึ้นทำให้ฟางเย่ได้รับการอภัยโทษ สวัสดี เจิ้งซี เจิ้งซีโทรมาแจ้งข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับงาน คุณปิงว่านผลิตภัณฑ์จำนวนมากชุดแรกของโรงงานแห่งใหม่ของเราจะพร้อมสำหรับการขายออนไลน์ในวันศุกร์นี้ ถึงเวลาแล้วที่เราจะขยายช่องทางการขายออฟไลน์ของเรา ปัจจุบันช่องทางการขายออฟไลน์เพียงช่องทางเดียวสำหรับเครื่องเคียงซอสคือซูเปอร์มาร์เก็ตเครือที่พวกเขาเคยติดต่อด้วยซึ่งมีคุณหวังเป็นเจ้าของ ในตอนแรกกำลังการผลิตของซอสไม่สามารถตอบสนองความต้องการได้ขณะนี้โรงงานแห่งใหม่เปิดดำเนินการแล้วกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นอย่างมากทำให้พวกเขาขยายการกระจายสินค้าแบบออฟไลน์ได้ ทั้งสองพูดคุยเรื่องนี้สั้นๆเพื่อตกลงตามแผนเบื้องต้นปิงว่านกล่าวเสริมว่าโอ้เรามาเลื่อนการเปิดตัวยอดขายออนไลน์เป็นวันเสาร์หลังจากตอนสุดท้ายของเชฟอะไรเวลกันดีกว่าออกอากาศ เจิ้งซีตอบตกลงทันที คืนวันเสาร์เชฟอะไรเวลออกอากาศตรงเวลา ในขณะที่อาหารที่ปรุงโดยปิงว่านและเฟิงซิงออกมาทีละจานความคิดเห็นออนไลน์ก็หลั่งไหลเข้ามา ปิงว่านหยุดกินทุกคนรู้ว่าคุณน้ำหนักขึ้น ฟางเย่กล่าวฉันทำงานหนักเพื่อทำให้เขาอ้วนขึ้นให้เขากินเถอะ ฮ่าฮ่าด้วยความสามารถนั้นฟางเย่กำลังสูญเสียความสามารถของเขาที่ไม่ได้ทำฟาร์ม เดี๋ยวก่อนคุณหมายถึงอะไรคุณกำลังพูดไปในบางอย่างเกี่ยวกับปิงว่านผู้น่ารักของฉันใช่ไหม ฉันคิดว่าฉันเห็นปิงว่านแอบน้ำลายไหลอาหารของเขาเองยั่วยวนเขาเหรอ ซอสนั่นมันน่าน้ำลายไหลจริงๆฉันหยุดน้ำลายไหลไม่ได้เลย ฉันแน่ใจว่าฉันเห็นปิงว่านน้ำลายไหลกลับมาหาคุณที่ล่อลวงเราตอนนี้คุณรู้แล้วว่ารู้สึกอย่างไร ฮ่าฮ่าปิงว่านกำลังทดสอบรสชาติอยู่หรือเปล่าดูเหมือนเขาจะแอบกัดฉันมากกว่า การยั่วยวนตัวเองช่างน่ารักเหลือเกินอิจฉาฟังเย่ทุกวันที่นี่ฉันอยากจะขโมยสามีของเขา ฉันจะฆ่าเพื่อไปที่นั่นและคว้าอาหารมาเดี๋ยวนี้มันช่างทรมานตอนดึกขนาดนี้ รู้ว่ารอบชิงชนะเลิศจะยิ่งใหญ่ฉันฉลาดและฉลาดเตรียมหม้อไฟขนาดเล็กไว้รับประทานขณะรับชม เฮ้ กินหม้อไฟช้าขนาดนี้เหรอ ใจกว้างของคุณแบ่งปันบางส่วนกับฉัน ฉันมันโง่เขลาฉันควรเตรียมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก่อนเปิดโทรศัพท์แต่ตอนนี้ เมื่อเทียบกับอาหารอันโอชบนหน้าจอบะหมี่ของฉันรู้สึกจืดชืดมาก ฉันกำลังเคี้ยวตีนกับพริกไทยสุดท้ายฉันแกล้งทำเป็นว่ากำลังลิ้มรสตีนเป็ดเผ็ดของปิงว่าน ขอบคุณที่เตือนครับพี่สาว ฉันเพิ่งจำได้ว่าฉันมี1แพ็คด้วยสอนแต่งหน้าเสร็จก็กินแล้วเหรอ น้ำตาไหลพราก บะหมี่เนื้อตุ๋นที่เฟิ่งซิงทำดูน่าดึงดูดมากเส้นเหล่านี้ดูเหนียวนุ่มดีราดด้วยซอสเนื้อหลายชั้นแค่คิดก็ทำให้ฉันเซื่องซึม ทำไมฉันถึงเลือกดูเรื่องนี้ตอนดึกจัง ทรมานตัวเองสุดๆ ทำร้ายตัวเองแต่ก็หยุดดูไม่ได้รายการนี้น่าดึงดูดเกินไป วิจารณญาณที่ดีกว่าของฉันบอกว่าฉันควรดูสิ่งนี้ระหว่างมื้ออาหารพรุ่งนี้แต่นิ้วของฉันไม่สามารถฟังและคลิกเล่นได้ ฉันสาบานว่าฉันได้กลิ่นหมูตุ๋นนั่นแม่ฉันไม่สนฉันต้องมีมันทำให้เกิดอารมณ์ฉุนเฉียว แม่ถามว่าทำไมฉันถึงดูรายการทำอาหารน้ำตาไหลน้ำตาแห่งความอยาก ฮึดหยุดเถอะพวกคุณฉันแช่กล่องทิชชู่ไว้แล้วอีโมจิหัวสุนัข วิดีโอความยาว1 ชั่วโมงใกล้จะสิ้นสุดแล้วพิธีกรเรียกเวลาและผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนก็วางจานไว้บนโต๊ะกลมของผู้ตัดสิน โต๊ะประดับด้วยแผนภาพไทยเก๊กอาหารของปิงว่านวางอยู่บนครึ่งสีขาวในขณะที่เฟิ่งซิงอยู่บนครึ่งสีดำความแตกต่างก็ชัดเจน นอกจากกรรมการประจำทั้ง5คนแล้วยังมีเชฟระดับแนวหน้าอีก3คนที่อยู่ในวงการอาหารมาหลายปียังมาร่วมเป็นคณะกรรมการอีกด้วย ความเชี่ยวชาญของพวกเขาทำให้มั่นใจได้ถึงความเป็นมืออาชีพและความเป็นกลางสูงสุดในการตัดสินรอบสุดท้ายที่สำคัญ หลังจากชิมแล้วกรรมการก็เริ่มแบ่งปันความคิดเห็น ซอสมีสีสดใสและข้นหมู3ชั้นนุ่มและมีรสชาติดีการเติมเผือกลงไปนั้นช่างยอดเยี่ยมในแง่ของอาหารจานหลักอาหารของปิงว่านนั้นเข้มข้นและน่าหลงไหลช่วยยกระดับอาหารจานนี้ขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ฉันเห็นด้วยกับมุมมองของปิงว่านเก่งกับอาหารจานหลักของเขา อาหารจานหลักของปิงว่านมีรสชาติเรียบง่ายเล็กน้อยแม้ว่ากลิ่นหอมของหมูหมักและถั่วกรุบกรอบรสเปรี้ยวน่ารับประทานแต่รสชาติโดยรวมกลับไม่น่าพึงพอใจเลยเมื่อจับคู่กับอาหารอื่นๆของเขามันก็เป็นส่วนผสมที่ลงตัวอย่างไรก็ตามเมื่อเปรียบเทียบกับเฟิ่งซิงบะหมี่เนื้อตุ๋นของเฟิ่งซิงอย่างหลังโดนใจฉันมากกว่า ชอบข้าวหมูตุ๋นนี้จังเลยค่ะ ทานคู่กับหมูตุ๋นตีนเป็ดเผ็ดก็เข้ากันอย่างลงตัวไม่น่าเอามาเปรียบเทียบเลย ตีนเป็ดรสเผ็ดนี่สุดยอดมากยิ่งมีเวลามากขึ้นก็ยิ่งมีรสชาติมากขึ้นไปอีก สำหรับอาหารจานเย็นฉันชอบเฟิ่งซิงมันสดชื่น ของเขาอ่อนโยนเกินไป ฉันไม่เห็นด้วยกับเรื่องนั้น ความชอบด้านอาหารเป็นเรื่องส่วนตัวและการอภิปรายของกรรมการก็ดูจะร้อนแรงจนเกือบจะเกิดการโต้แย้งกัน หลังจากไตร่ตรองอยู่หลายนาทีทั้ง8คนไม่สามารถตกลงเป็นเอกฉันท์ได้และตัดสินใจลงคะแนนเป็นรายบุคคล ฉันโหวตให้ปิงว่าน เฟิ่งซิง ฉันก็โหวตให้เฟิ่งซิงด้วย กรรมการคนหนึ่งซึ่งมีท่าทางขี้เล่นเหมือนชายชราจอมซนยกมือทั้งสองขึ้นชัดเจนเลยปิงว่านนับฉันด้วย2โหวต 555 ชายชราคนนี้ช่างน่ารักจริงๆ อย่างแน่นอนเขาเป็นที่รักมากเมื่อถึงเวลาลิ้มรสในขณะที่ผู้ตัดสินคนอื่นลองกัดเขาก็กัดไป1 2 หรือ 3 ถึง 4 คำ หลังจากเสร็จสิ้นเขาก็เอียงศีรษะไปด้านหลังเล็กน้อยใบหน้าที่หมกมุ่นอยู่กับรสชาติอย่างลึกซึ้งจากนั้นจึงประกาศว่าอร่อย ส่วนนั้นทำให้ฉันหัวเราะหนักมาก จนแทบจะหัวแตกเลย ฉันตั้งหน้าตั้งตารอคำวิจารณ์ของเขาอย่างใจจดใจจ่อหลังจากรอสิ่งที่ดูเหมือนตลอดไปเขาก็พูดเพียง2คำอร่อยมากตรงประเด็น ขณะที่กรรมการทั้ง8คนลงคะแนนทีละคนพิธีกรก็ประกาศว่าปิงว่านได้3โหวตเฟิ่งซิงก็3โหวตด้วยอีกอันสำหรับปิงว่าน ปิงว่านนำด้วย4โหวตใครจะได้รับการโหวตครั้งสุดท้ายเราเป็นไปได้ไหมผูกมัดไหม ขณะที่พิธีกรพูดจบผู้พิพากษาคนสุดท้ายก็ตัดสินว่าฉันโหวตให้ หลังจากหยุดไปเพียง2วินาทีอย่างน่าทึ่งเขาก็ประกาศว่าฉันโหวตให้ปิงว่าน ผลลัพธ์สุดท้ายถูกเปิดเผยปิงว่านคว้าชัยนำ5คว้าแชมป์ ปิงว่านเจียงซิวและหลินจูให้กำลังใจพร้อมเพรียงกันกอดกันด้วยความตื่นเต้น มันคุ้มค่าจริงๆการทำงานหนักตลอด3เดือนนั้นได้ผล ปิงว่านและเฟิ่งซิงแบ่งปันอ้อมกอดที่เป็นกันเอง เฟิ่งซิงกล่าวขอแสดงความยินดี เมื่อความตื่นเต้นสงบลงแล้วผู้ดำเนินรายการกล่าวว่าขอแสดงความยินดีกับปิงว่านที่ผ่านการแข่งขันมาได้อย่างโชคโชนจนกลายเป็นแชมป์ของรายการ การแข่งขันเทพการทำอาหารซีซั่นแรก เขาไม่เพียงแต่ได้รับตำแหน่งเทพแห่งการทำอาหารเท่านั้นแต่กิจการของเขาจะรวมอยู่ในโครงการริเริ่มช่องทางสีเขียวที่เปิดตัวโดยคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจจังหวัดด้วย ความคิดริเริ่มนี้เป็นความพยายามอย่างแข็งขันของรัฐบาลในการสนับสนุนและส่งเสริมธุรกิจที่มีคุณภาพเพื่อยกระดับมาตรฐานเศรษฐกิจของจังหวัด เมื่อผ่านการรับรององค์กรต่างๆจะได้รับประโยชน์จากสิ่งจูงใจสีเขียวมากมายเพื่อให้มั่นใจว่าจะเติบโตอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ด้วยข้อได้เปรียบนี้มันเป็นเพียงเรื่องของเวลาก่อนที่ร้านจะขยายจากเมืองใหญ่ไปยังจังหวัดทั้งหมดและแม้แต่ทั่วประเทศ ในฐานะพนักงานมอบถ้วยรางวัลเจ้าภาพประกาศว่าฉันขอเชิญรองประธานสมาคมเชฟจีนอาจารย์เจียงหลิวเซินมามอบรางวัลของเรา ถ้วยรางวัลนี้ทำจากโลหะปิดทองโดยมีเชฟในเครื่องแบบสวมหมวกทรงสูงบนฐานสีดำ มีเส้นสีทองสองเส้นอ่านอยู่โดยตัวอักษรขนาดเล็กเขียนว่าแชมป์เทพการทำอาหารและตัวอักษรขนาดใหญ่แสดงชื่ออย่างภาคภูมิใจว่าปิงว่าน เกียรตินี้เป็นของเขา ด้วยรูปลักษณ์ที่อ่อนเยาว์และผมสีเงินประธานเจียงยิ้มอย่างใจดีและอบอุ่นขณะที่เขามอบถ้วยรางวัลให้กับปิงว่านเขายกย่องว่า คนทุกรุ่นมีพรสวรรค์ของตัวเองคุณเป็นคนพิเศษจริงๆขอให้คุณจดจำรากเหง้าของตัวเองไว้เสมอรักษาความหลงใหลในอาหารกูเม่และสืบทอดพัฒนาและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆต่อไปและส่งเสริมมรดกทางอาหารของประเทศชาติของเรา ปิงว่านโค้งคำนับอย่างสุดซึ้งขอบคุณสำหรับการยืนยันและความหวังอันสูงส่งของคุณผู้อาวุโสที่เคารพฉันจะพยายามทำตามความคาดหวังของคุณ ด้วยเหตุนี้ตอนสุดท้ายจึงปิดฉากลงเครดิตขอบคุณสีขาวค่อยๆขึ้นจากด้านล่างของหน้าจอแต่คลิปเบื้องหลังสั้นๆของทุกคนที่จากไปไม่ได้ถูกตัดออก ผู้ชมที่ไม่ได้ออกทันทีจะเห็นว่าทุกคนออกไปปิงว่านแลกเปลี่ยนคำสองสามคำกับเจียงซิวและหลินจู จากนั้นฟางเย่ก็เดินเข้ามาหาและปิงว่านที่ตื่นเต้นก็แสดงถ้วยรางวัลให้เขาดู แม้ว่าจะไม่ได้ยินเสียงหรือคำบรรยายแต่ผู้ชมก็สามารถคาดเดาบทสนทนาของพวกเขาได้ เป็นไปได้มากว่าปิงว่านกำลังโอ้อวดดูสิฉันเจ๋งหรืออะไร ฟางเย่กอดเขาไว้และปิงว่านก็จูบเขาสองครั้งอย่างมีความสุขที่แก้มทั้งสองจับมือกันเดินออกจากสตูดิโอออกอากาศด้วยความเสน่หา ไม่ต้องการออกจากสตรีมและได้รับรางวัลเป็นฉากนี้เขาหวานมาก ตอนจบแล้วพวกมันยังเติมความหวานให้เราอีกมาก ฉันเต็มไปด้วยเนื้อหาที่น่ารักนี้ พระเจ้าช่วยนี่มันนิยายโรแมนติกอะไรกันเนี่ย สะอื้นเจ้าหมาตัวเดียวก็อยากมีความรักเหมือนกัน อย่าอิจฉานะเพื่อนๆไปที่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของซอสอย่างรวดเร็วมีของดีอยู่ที่นั่น จบตอนที่ 81